ปังเย็นชาไทย เอาเงินมาพอหรือเปล่า มีปัญญาจ่ายไหมเนี่ยฮะ โต๊ะฉันพังมีปัญญาชดใช้ปะ
ระวังหน่อยสิ ถ้าน้ำหกใส่ชุดฉันเนี่ย เธอมีปัญญารับผิดชอบไหม
ได้แล้วค่ะ
สั่งน้ำหน่อยค่ะ
คนตาบอด จะสั่งอะไรก็ว่ามา
ช่วยบอกเมนูฉันหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันมองไม่เห็นนะคะ
ก็มีปังเย็นชาไทย ชาเขียวโกโก้ นมเย็น คาปูชิโน่ เอาอะไร
งั้นเอาอันแรกค่ะ
<laughs> ปังเย็นชาไทย โอ้โหนี่ เอาเงินมาพอหรือเปล่า มีปัญญาจ่ายไหมเนี่ยฮะ
แล้วปังเย็นชาไทยมันเท่าไหร่หรอคะ
59 บาท
คุณหยิบเงินได้เลยค่ะ
อ่ะ ฉันหยิบแบงค์20มา3ใบ ฉันทอนให้เรานะบาทหนึ่งอะ
ค่ะ
ทั้งหน้ามันทั้งแดดแรง แต่ดีนะที่เรามีโซลาคุชชั่น ทั้งช่วยปกปิดคุมมันแล้วก็กันแดด นี่ขนาดยังไม่ทาแป้งเลยเนี่ย ก็แห้งทันทีเลยอะ แบบเนี้ยต้องไปหาซื้อที่เซเว่นแล้วก็โลตัสเพิ่มซะแล้ว ซองละ49 บาท สวยครบจบ
ได้ละ
ขอบคุณค่ะ
ระวังระวังหน่อยสิ โต๊ะฉันพังมีปัญญาชดใช้ปะ
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ คุณคะ
มีอะไรอีก
ฉันขอทิชชู่หน่อยค่ะ
ปัญหาเยอะจริงๆ ถ้าเป็นคนพิการก็อยู่บ้านสิ จะมาเป็นภาระให้คนอื่นแบบนี้ทำไม
น้องคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
ค่ะ
พอดีพี่จะสั่งเพิ่มอะค่ะ
สำหรับลูกค้า VIP เนี่ยอยากสั่งอะไรสั่งได้เลยค่ะ
พี่ขอเป็นชาไทยชาเขียวโกโก้เอสเพรสโซ่คาปูชิโน่นมชมพูแล้วก็อเมริกาโน่ค่ะ
รบกวนลูกค้าพูดอีกรอบได้ไหมคะ พูดแบบชัดๆนะคะ
นี่หาว่าพี่พูดไม่ชัดเหรอคะ
เปล่านะคะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลยค่ะ
งั้นฉันไม่เอาละ ขอเป็นน้ำเปล่าแก้วหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เช็คบิลด้วย
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวค่ะ
คะ
พี่เนี่ยเป็นลูกค้า VIP ของร้านนี้ พี่ขอบริการแบบพิเศษพิเศษจะได้ไหมคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ ลูกค้าอยากได้อะไรเป็นพิเศษสามารถบอกได้เลยค่ะ
เอาหูมานี่สิ โอ๊ย นี่ ระวังหน่อยสิ ถ้าน้ำหกใส่ชุดฉันเนี่ย เธอมีปัญญารับผิดชอบนะ
ฉันขอโทษค่ะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เอาผ้าออกได้ละ ทีเนี้ย รับรู้ถึงความรู้สึกของน้องคนนั้นหรือยัง ถ้าเลือกได้อะนะ คงไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นคนพิการหรอก คิดเงินด้วยของฉันเท่าไหร่
ทั้งหมด500ค่ะ
ฉันจ่าย600 บาท แล้วก็ทอนมาให้ฉันด้วย
แต่ค่าของแค่500นะคะ จ่าย600มาทำไมอ่ะ
ก็ฉันจ่ายให้น้องคนนั้น59 บาท แล้วก็ทอนให้ฉันมา41 บาท
คุณเอาแบงค์พันฉันไปทำไมอะคะ
ก็เอาไปคืนน้องคนนั้นไง นี่เธออย่าคิดนะว่าไม่มีใครเห็นในสิ่งที่เธอทำอ่ะ นี่ เราโชคดีแค่ไหนแล้วที่เกิดมาปกติ เราควรช่วยเขาในสิ่งที่เราช่วยได้ไม่ใช่มาซ้ำเติมแล้วก็ไปเอาเปรียบเขาแบบนี้ ถ้าเรื่องแค่เนี้ย ยังคิดไม่ได้ ก็ควรจะกลับไปเรียนรู้ความเป็นคนซะก่อนนะ น้องคะ
ค่ะ
น้องทำแบงค์พันหล่นไว้อะ
ขอบคุณมากนะคะ
เก็บไว้ดีๆนะคะ
ค่ะ